สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมได้สั่งเป็นสแตนสำหรับวางแท็บเล็ต โน้ตบุ๊กหรือว่า ไอแพด อะไรพวกเนี้ยได้นะครับ มันเป็นสแตนที่สามารถปรับระดับได้ถึงเจ็ดระดับ แล้วตัวเนี้ยมันจะมีให้เลือกก็คือเป็นแบบ ที่เป็นโลหะกับที่เป็นพลาสติก ส่วนที่ผมสั่งมาวันนี้นะครับ จะเป็น แบบที่เป็นโลหะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่า ไปรับชมกันครับ สำหรับตัวสแตนหรือว่าตัวขาตั้งโน้ตบุ๊ก ขาตั้งแท็บเล็ตหรือว่าขาตั้ง ไอแพด นะครับ มันก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขาจะมี อะไรอยู่ในกล่องบ้างนะครับ ก็จะมีถุงสำหรับใส่ตัวสแตนมาให้นะครับ รุ่นที่ผมสั่งมาอันนี้จะเป็นโลหะนะครับ มันจะมีเป็นสองรุ่นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ตัวขาตั้งนี้เขาจะมีอันนี้มาให้ด้วย ลูกยางกันลื่นนะครับสำหรับเวลาวางเนี่ย มันก็จะ นี่ครับ มันจะหนืดเลยครับ ไม่เลื่อน ไม่ลื่นไถลนะครับ อันนี้สำหรับ การปรับความ กว้างนะครับ ปรับขนาดนี่ นี่สามารถปรับเลื่อนปรับได้นะครับ สามารถปรับได้ กว้างสุด ถึง สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ความสูง ความยาวนี่ นับจากแถวๆนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม เซน นะครับ อย่างเนี้ย ประมาณ ยี่สิบสาม เซนนะครับ เพราะว่าทางนี้เป็นสำหรับกันมันร่วงนะครับ กันแท็บเล็ตหรือว่ากัน โน้ตบุ๊ก หรือว่าแล็ปท็อปนะครับร่วง ก็จะประมาณ ยี่สิบสาม เซน สำหรับการปรับระดับนะครับ เขาปรับได้ถึงเจ็ดระดับนะครับ เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ อันเนี้ย ระดับนี้ก็เอาไว้สำหรับวาง วางพวกแท็บเล็ตดูนะครับ ผมเอาไว้ตั้งแท็บเล็ต หรือว่า พวก ไอแพด นะครับ นี่สามารถวางได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุที่ นำมาประกอบ เป็นชิ้นงานนะครับ อันนี้เป็น เหล็กนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแม่เหล็ก เป็นเหล็กพ่นสีนะครับ เป็นเหล็กจริงครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับมันไม่ได้เป็นอลูมิเนียมแต่มันก็สามารถวางได้ แล้วก็สีที่เขาทำมาให้ก็ถือว่าโอเคนะครับมี ตัวแถบ ยางกันลื่นมาให้นะครับติดมาให้หมด นี่นะครับ ยางกันลื่นก็ติดมาให้หมดนะครับ ด้านหลังก็มี นี่นะครับ สามารถตั้งได้แบบนี้เลยนะครับสูงสุด เดี๋ยวเรามาดู ระดับสำหรับการวางโน้ตบุ๊กนะครับ นายแบบของผมนะครับก็เป็นแท็บเล็ตตัวเดิมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นเก่า อันนี้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ นี่ดูความหนาครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะวางได้หรือเปล่านะครับนี่ หนาจริงนะครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาลองวางดูนะครับแล้วเดี๋ยวเอาโน้ตบุ๊กวางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสูงระดับที่หนึ่งนะครับ นี่เราก็สามารถ พิมพ์ได้ สบายเลย เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับผมนะครับคนที่พิมพ์ดีดเก่งเพราะว่าผมไม่ได้เรียนการพิมพ์มาเลยผมจะต้องดูคีย์บอร์ดตลอดนะครับ เวลาพิมพ์ ถ้าเกิดเป็นวางในระดับราบๆนี่ กว่าจะพิมพ์ได้แต่ละคำนี่หายากน่าดูครับ แต่วางบนสแตน หรือว่าวางบนที่วางแบบเนี้ยโอเคเลย นะครับเพราะว่ามันปรับระดับได้ เราก็สามารถพิมพ์ได้สบาย อันนี้มาในส่วนจุดที่ใช้งานจริงนะครับผมจะตั้งไว้เป็นระดับที่สองนะครับ เพราะว่าผมพิมพ์ดีดไม่ค่อยเก่งนะครับผมพิมพ์ไม่เก่งมันจะต้องดูแป้นพิมพ์เนี่ย ผมก็คิดว่าระดับเนี้ยมันก็โอเคนะครับมันสามารถเห็นแป้นพิมพ์ได้นะครับเวลานั่ง เนี่ย นั่งแล้วก็สามารถกดแป้นพิมพ์ได้ เห็นแป้นพิมพ์ได้ถนัดชัดเจนนะครับ นี่ไม่ได้เปิดไฟอ่ะ เปิดไฟหน่อย นี่นะครับ เวลาทำงานก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่ โอเคครับ แบบนี้ และข้อดีของการใช้สแตนวางแล็ปท็อป หรือว่าวางโน้ตบุ๊กแบบนี้นะครับ ก็คือการระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าลมสามารถเข้าได้ หลายช่องทาง แล้วก็ทำให้โน้ตบุ๊กของเราเนี่ย อุณหภูมิในการทำงานไม่สูงเกินไป แล้วก็สะดวกกับการใช้งาน สามารถพิมพ์ได้ง่ายๆเลย ยิ่งคนที่ไม่เคยเรียนการพิมพ์ครับแบบผมเนี่ย ผมไม่ได้เรียน พิมพ์ดีดมาเนี่ย ผมจะต้องมาเล็งตัวอักษรกอไก่อยู่ตรงไหน สระอยู่ตรงไหนเงี้ย มันสามารถดูได้ง่ายขึ้น โดยปกติเนี่ย ผมวางในระดับ ระนาบเดียวกับโต๊ะ ผมจะดูคีย์บอร์ดลำบากมากๆนะต้องมาก้มดู อย่างนี้ผมไม่ต้องก้มดูเลย สบาย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบสินค้าตัวนี้ มันไม่ได้ วางโน้ตบุ๊กได้อย่างเดียว ถ้าเกิดใครมีแท็บเล็ต นะครับ หรือว่ามี เอ่อ ไอแพด ก็สามารถ เอามาวางได้เหมือนกัน สามารถปรับตั้งความสูงได้นะครับ ก็คือปรับตั้งให้มัน ตั้งมากตั้งน้อยนะครับ มันเอียงมากเอียงน้อยได้ ก็ปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสินค้านะครับ ผมก็จะทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อไว้ให้ ก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ